สวัสดีค่ะวันนี้ MPV มาแนะนำรถบดสั่นสะเทือนนะคะคันนี้จะหนักอยู่ที่ สิบห้า ตันนะคะ เป็น Star นะคะรุ่น VV หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ D นะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มา test ขึ้นกองนะคะ เปิดสั่นแล้วก็ขึ้นกองเนาะ นะคะ ขับสองเพลานะคะรุ่นนี้ ลูกค้ามาเทสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ รอบ ตัวนี้เป็นเครื่องหกสูบนะคะ สั่นนั่นสั่นแรงนะคะ สุดๆเลยนะคะคันนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ ลูกค้าเข้ามาเทสสินค้าได้เลยนะคะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ